ครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา เป่าเพลง อะไรนะครับ Lightning Round นะครับ ผมอ่านไม่ค่อยถูกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับโน้ตก็ประมาณนี้ นะครับโน้ตก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะมาใช้ขลุ่ยรีคอร์เดอร์มานะครับ เป่านะครับก็ อย่าลืมตอนจบคลิปนะครับก็อย่าลืมกด subscribe ผม channel ผมด้วยนะครับผมก็จะมาเริ่ม ถ้ามีผิดพลาดใดๆประการผมก็เพิ่งได้เพลงเมื่อกี้แล้วก็มาเป่าตอนนี้นะครับเพราะว่ายังไม่ได้ฝึกอะไรนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ และยังไม่ชำนาญนะครับก็ มีผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ ส่วนขลุ่ยรีคอร์เดอร์นะครับผมก็จะใช้เหมือนเดิมนะครับถ้าคนอื่นอยากรู้วิธีนะครับก็ไปดูคลิปย้อนหลังผมได้มันจะมีคลิป สอนเป่าขลุ่ยอยู่นะครับที่สอนการกดนะครับนี่ครับ ก็มาเริ่มเป่าเพลง Lightning Row เลยนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ 1 ก็ขอจบเพลงเพียงเท่านี้ครับ มีผิดพลาดขออภัยด้วยนะครับ มีผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วย และอย่าลืมกด subscribe คลิปผมด้วยโทษทีครับ และ channel ผมด้วย ถูกใจคลิปนี้ด้วยนะครับ และอื่นๆนะครับ คอยสนับสนุนให้ผมทำคลิปต่อไป และผมจะทำให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ